ไม่งามก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรนะคะคุณผู้ชม เก็บขอนเดียวแกงได้หม้อหนึ่งเลยประมาณนั้นอะ นั่นค่ะ แล้วนู่นอีก ถ้าจะเก็บทั้งหมดอะนะ ถ้าคุณไม่เหลือไว้อะ แต่ทีนี้ว่าถ้าไหนที่ดอกเล็กเราก็จะยังไม่เก็บไงคะ เก็บกันเลยค่ะ อุ้ยงาม งามมาก นี่ค่ะ อุ้ยหนาวเย็นมากแล้ว อากาศ อากาศเริ่มที่จะแบบว่าจากตะกี้นี่ สักพักใหญ่ๆพี่ย่าบอกห้าองศาใช่ไหม อากาศลดลงอย่างรวดเร็ว ตอนนี้คือศูนย์องศาค่ะ ฝนจะตก แล้วลมแรง มันติดทะเลด้วย ลมแรงมาก พี่ย่าจะต้องกลับแล้วนะคะทุกคน อันนั้นยังไม่เก็บค่ะ อันนี้ยังไม่เก็บ เอาไว้ก่อน บรรยากาศป่ากับทะเลติดกันจ้ะ ใจพี่ย่ายังอยากเดินต่ออยู่นะคะทุกคน เพราะว่าป่าเขาน่าเดินมาก แล้วเห็ดก็เยอะมาก เดินไปตอไหนนี่คือไม่มีผิดหวังเลยสักตอสักสักขอนเลย เออ คุณผู้ชมเห็นดำๆนี่ไหมคะ เห็ดนะคะเนี่ย เห็ดเขาโดนช็อกด้วยอากาศค่ะ เนี่ยคือเห็ดล้วนๆเลยนะคะคุณผู้ชม น่าจะเป็นพันธุ์รัชชูรานะ เห็ดพวกนี้นะ ดูค่ะ ที่ดำๆเห็นดำๆเต็มเลยนะ เห็ดล้วนๆ คือปีนี้พี่ย่า พี่ย่าไม่ได้ไม่ได้เดินมาดูมาดูเห็ดมุมนี้เลยค่ะ ไม่รู้ว่าเห็ดมันจะเยอะขนาดนี้ ที่ดำๆที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ คือเห็ด พี่ย่าคิดว่าน่าจะเป็นรัชชูรา เต็มเลย ดู โอ้ยมีแต่หูหนาๆ งามหนามาก ดูดิคุณผู้ชม โอ้โห โอ้ย สวยไปไหน นี่จ้ะ โอ้โห งามมาก โอ้ยได้แต่เห็ดงามๆวันนี้ ทุกคนดูค่ะ ดูค่ะ รอบขอนเลยค่ะ รอบเลย ขึ้นมานี่อีกค่ะ พี่ย่า เก็บพอมันเต็ม เต็มตะกร้าใช่ไหม พี่ย่าก็เอามาเทใส่ในเป้บนหลัง ทำให้หลังตอนเนี้ย คือปวดหลังมาก เพราะว่าเห็ดเต็มเลยค่ะ เห็ดเต็มหลังเลย มันหนักนะคุณผู้ชม เห็ดสดใหม่เนี่ยมันหนักมากเลยนะ ค่ะ ในการเก็บเห็ดแต่ละครั้งอ่ะมันใช้เวลานะคะ มันต้องใจเย็นๆ เดินดูตามขอนแล้วก็จะเก็บแบบใจเย็นๆน่ะ รีบไม่ได้ ถ้าคุณรีบคุณไม่ได้เห็ดค่ะ คือคุณต้องยอมเสียเวลาของคุณเลยอ่ะ กี่ชั่วโมงคุณก็ว่าไปในการเข้าป่าเก็บเห็ด ดูก่อนนี้จ้ะ นี่ ดูค่ะ มัน มัน มันต้องมองขอนเห็ดอ่ะคุณผู้ชม มันจะเดินฉับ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 ไม่ได้ มันต้องมองที่ขอนเห็ดด้วย นี่ค่ะ หนา เด้ง อันไหน ที่เปื่อยแล้วเราก็ไม่เก็บ โอ้ ด้านล่างขอนไหม เต็มเลย ป๊าด นี่ นู่นเลย เดี๋ยวนะคะคุณผู้ชม มันไม่มีคนถ่ายให้ไง คือเราถ่ายของเราเองเราเก็บไปด้วยถ่ายไปด้วยอย่างเงี้ยคุณผู้ชม เราไม่มีคนมาถือกล้องให้เราไง ไม่งั้นเก็บมันกว่านี้อีก บางทีก็ ถ่ายถ่ายคนเดียวเนาะ มันก็มีตกขอบบ้างอะไรบ้าง นี่ค่ะ สวย ขออภัยนะคุณผู้ชมถ้ามัน กล้องตกขอบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย บางทีพี่ย่าก็ไม่ได้ดูไงคะ มัวแต่เก็บแล้ว มือก็ลูดลูดลูดเห็ดตาก็มองขอนอื่นไปด้วย ดูขอนนี้จ้ะ อันนี้อยู่ใกล้ๆกับรถเราเลยค่ะ อันนี้อยู่ตรงที่จอดรถเรา นั่นคือรถของเราที่จอดอยู่ เพราะว่า เราจะกลับบ้านแล้ว แต่เดี๋ยวจะพามุดไปเอาตรงขอนที่เราเจอทีแรกอะนะ ตรงที่มีหนามราสเบอร์รี่อะ ที่ ที่มันเกิดเป็นตับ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 อะ เดี๋ยวจะพา เข้าไปเอา แต่ไม่รู้มันจะถ่ายได้ไหมนะ เพราะว่ามันหนามหนามไง พี่ยาต้องระวังหนาม ถ้าถ่ายได้พี่ยาก็จะถ่ายให้ดูนะ ถ้าถ่ายไม่ได้ก็แล้วไป ขอนเล็กขอนน้อยออกหมดเห็ดปีนี้ <laughs> ตรงนี้เราจะเก็บได้ไหม หล่นก็มี หล่นมือก็มี นี่ค่ะ สวย
오늘은 하늘이 아주 파래.
ดูสิแต่ละ
나 의 앞에 있 는 네 모 습 도
แต่ละดอกมันหนาแล้วมันสวยมากเลยค่ะคุณผู้ชมเอ้
눈 부 시기만 해.
ย
세상은 따뜻해.
นี่นะคะ
나의 곁 에 있 는 너 로
เห็ดหูหนูที่พี่ย่าได้มานะคะ ส่วนหนึ่งพี่ย่าแบ่งให้เพื่อนนะคะ
변 하지 않 는 네 모 습 으 로
แล้วอีกส่วนหนึ่งพี่ย่าก็เก็บเอาไว้กินเองแบบนี้นะคะ
난 늘 행복 해.
พี่ย่าก็จะต้มเขาเอาไว้ค่ะทุกคนแล้วเสร็จแล้วพี่ย่าก็จะฟรีซเอาไว้กินนะคะ
우리 같이 한 시 간들 때 론 힘 든 적도 있 어.
เอาไว้กินใน เวลาที่มันไม่มีอ่ะทุกคน ก็คือ
그래도
ในช่วงฤดูซัมเมอร์หรือช่วงไหนที่เราอยากจะกินนะคะ
우 린 늘 웃 어 주고
เราก็เอาขึ้นมาผัดค่ะ
이 해 했 잖 아.
ผัดใส่ขิงก็ได้ค่ะทุกคนเหมือนพี่ย่าผัดหรือว่าจะผัดแบบธรรมดาก็ได้แล้วแต่เราประยุกต์เลย
때 론 오해 하 고 서 로 미 운 적
เพราะว่าการทำอาหาร
도 있 지 만
มันจะไม่มีกฎอะไรตายตัวค่ะอยู่ที่เรา
시간 은 또 우릴 기 다 려 주고
ว่าเราจะ mix and match ยังไง ให้อร่อยนะคะ
지 켜 줬잖아. 내게 너 의 존 재 는
อย่างอันนี้พี่ย่าก็คือผัดไก่นะคะผัดไก่
마치 공 기 와 같 아.
แล้วก็ใส่แคชชูหมู ก็คือ เออ
아침 창 문 틈 으 로 날 비추 는
อันนี้เป็นภาษาแดนซ์หรือภาษาเดนมาร์กที่พี่ย่าพูดนะคะ ก็คืออันนี้ค่ะเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็
햇살과 같 아.
ใส่พริกแกงแดงนิดนึง
시 간 이 흐 를 수 록
อันนี้ของฉันสมัยฝันนะคะ แล้วพี่ย่า ก็
나에게 더
จะใส่เห็ดหูหนูและเห็ดนางรมด้วยนะคะ
깊 은 사 랑이 되어
นี่ค่ะคุณผู้ชม พอไก่ของเราสุกแล้วผักของเราก็เริ่มที่จะแบบว่าเริ่มที่จะสุกแล้วนะคะ
언 제 나 나 의 곁 에 늘 있 어줘.
เราก็พี่ย่าก็จะ
가끔 은
นำเห็ดหูหนู
힘 들 어
ที่พี่ย่าต้มเอาไว้ส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะ
견디기 어 려 워 도
พี่ย่าก็จะเอาลงไปผัด กับ ไก่
내 곁 을 지 키 는 네 존재로 난 늘 감사해.
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูตอนจบกันเลยนะคะ
생각지 않은 많은 일들로 힘든 적도 있어. 그래도 우린 늘 옆 에 있 어
ค่ะคุณผู้ชมนี่ก็คือเสร็จแล้วพี่ย่าแยกผักเพราะว่าผักคือเราไม่ทานเผ็ดนะคะ
위 로 했 잖 아. 때론 혼자 이 고 싶 은 맘도 없 진 않았지 만
นี่ผักหมูทอดก็ แยกผัก ค่ะแล้วก็ ก็แยกผัก
결 국엔 또 우린 하 나 인 것을
ทอดต่อนะคะเพราะว่าอาหารไทยเนี่ยมันไม่มีสูตรอะไรที่ตายตัว
알게 됐잖 아.
เราสามารถที่จะดัดแปลงผักได้แล้วแต่เราเลยรสชาติของเรา
이제 서 야 모 든 것 은
เราคิดว่าเรา มันก็อร่อย
달라진 거야. 길고 긴 시간이 우리에게 느끼게 한 거야. 내게 너의 존재는 마치 공기와 같아.